สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านครับแล้วก็ชุมชนกีฬาหมู่สิบของผู้ใหญ่ดำทุกท่านทุกคนครับวันนี้มาพบกันในวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับต้องบอกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากลับมาหวานจ๋อยอร่อยดีกันอีกแล้วครับพี่น้องท่านครับผมยินดีด้วยครับยินดีกับทุกท่านทุกคนที่ตามกันไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหน้าช่องแห่งนี้ครับผู้ใหญ่เลือกเชียร์ไว้เหมือนเดิมล่ะครับสี่คู่สี่ทีมสี่สนามครับก็เข้าวินมาตามนัดเกือบหมดทุกท่านทุกตัวจริงครับไปเริ่มตั้งแต่คู่แรกครับระหว่างมิชชั่นกันบัตครับออกไปเยือนไมล์ศูนย์ห้าจบเกมครับกันบัตก็เอาชนะไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหวานจ๋อยอร่อยดีกันไปเลยครับพี่น้องท่านครับตัวที่สองให้ไปเป็นพระรองอย่างมายอก้าครับออกไปเยือนเลอันโอบิโดครับจบเกมก็เสมอกันไปอย่างจืดชืดครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแต่ว่ามายอก้าอร่อยดีเหมือนกันครับพี่น้องท่านครับถัดมานี่ของดีของอร่อยเลยครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับมิดเดิลสโบออกไปเยือนฮาวซิตี้ครับก็เก็บชัยชนะมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับหวานจ๋อยอร่อยดีกันไปครับพี่น้องท่านครับจะตกรถตกลาตัวสุดท้ายครับระหว่างเบนฟิก้ากับสปอร์ติ้งลิสบอนครับผู้ใหญ่ให้ไป over score จบเกมก็เสมอกันไปอย่างจืดชืดครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสกอร์แบบนี้ผลประกอบการแบบนี้พอได้หวานจ๋อยอร่อยดีอยู่เหมือนกันครับพี่น้องท่านครับให้ไว้สี่เข้ามาสามตุ้ยไปหนึ่งครับพี่น้องท่านครับแต่อยากให้ผู้ใหญ่ดำคนนี้ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้ทางเข้าเหมือนเดิมครับเมตาโปรไฟล์ก็ใต้คอมเมนต์เหมือนเช่นทุกวันละครับอ่านคำบรรยายสักนิดแล้วคลิกเข้ามาเป็นลูกบ้านเดียวกันผู้ใหญ่ดำคนนี้สัญญาให้หนึ่งอย่างครับไม่ว่าผลงานจะเป็นแบบไหนตื่นเช้ามาจะเจอสกอร์อะไรครับผู้ใหญ่ดำคนนี้หน้าตาแบบนี้ไม่เคยทิ้งขว้างลูกบ้านเลยสักคนเดียวครับที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นยังไงครับไม่เคยปิดคลิปหนีไปไหนเลยสักคลิปเดียวครับกลับมาแล้วครับลีกชั้นนำที่รอคอยของพี่น้องทุกท่านทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกลาลิก้าลีกสเปนบุนเดสลีกาครับพี่น้องท่านครับผมกลับมาทำการแสดงรับรองว่ามันแน่สนุกแน่ครับผู้ใหญ่ก็คัดและจัดสรรมาให้เหมือนเดิมครับไปที่ตัวแรกครับอยู่ที่พรีเมียร์ลีกครับพี่น้องท่านครับระหว่างแอสตันวิลล่าจะต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับวันได้เปรียบในคู่นี้ครับอยู่ฝั่งผู้มาเยือนครับอาร์เซนอลได้เปรียบอยู่ครึ่งช่วงตัวครับสำหรับบอลในคู่นี้เริ่มตั้งแต่หัวค่ำคู่แรกครับทุ่มครึ่งครับได้เจอได้มันกันอย่างแน่นอนครับการมาพบกันของทั้งสองทีมในครั้งนี้ครับถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินครับพี่น้องท่านครับโดยฟอร์มทั้งห้าแมตช์ของทั้งคู่ครับเอาชนะคู่แข่งได้เกือบหมดทุกสนามทุกนัดจริงๆครับพี่น้องท่านครับแต่ว่าวันนี้ครับเหล็กกำแพงมันออกมาเป็นแบบนี้ครับผู้ใหญ่ยังมองว่าเกรดของฟุตบอลความเขี้ยวของฟุตบอลครับอาร์เซนอลครับดูดีกว่าไม่มากก็น้อยแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผู้ใหญ่ให้เกียรติจ่าฝูงหน่อยครับพี่น้องท่านครับยังไงวันนี้ครับสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลจะเบียดเก็บสามแต้มไปได้เป็นอย่างน้อยครับ ลุยครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับฟุตบอลตัวที่สองยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนนี้ครับพี่น้องท่านครับไปกันที่คู่ลีดยูไนเต็ดจะต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับวันที่เปรียบในคู่นี้อยู่ฝั่งผู้มาเยือนครับได้เปรียบอยู่ครึ่งช่วงตัวเท่านั้นเองครับพี่น้องท่านครับสำหรับบอลในคู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมครับสูสีดูดีกันเหลือเกินครับพี่น้องท่านครับและแถมตอนนี้ครับเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับล่าสุดก็ไปอัดเชลซีมาครับสามประตูต่อหนึ่งครับพี่น้องท่านครับแต่วันนี้ครับผู้ใหญ่ไม่กล้าสวนกระแสจริงๆครับพี่น้องท่านครับถึงแม้ลิเวอร์พูลครับผู้มาเยือนจะฟอร์มไม่ค่อยดีขี้เหร่ขี้ร้ายยังไงครับแต่แมตช์นี้น่าจะกู้หน้ากู้ศรัทธาได้แล้วครับพี่น้องท่านครับถ้าไม่ชนะแมตช์นี้ครับอาร์เนอร์สล็อตน่าจะแย่ครับพี่น้องท่านครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้คู่ที่สองไปให้กำลังใจกับผู้พี่ๆเขาหน่อยครับลิเวอร์พูลน่าจะเก็บสามแต้มไปได้ครับวันนี้ลุยครับพี่น้องท่านครับฟุตบอลตัวที่สามย้ายไปบุนเดสลีกากันหน่อยครับสตุตการ์ดจะต้อนรับจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับความได้เปรียบในคู่นี้อยู่ฝั่งผู้มาเยือนแหละครับได้เปรียบอยู่หนึ่งช่วงตัวครับสำหรับบอลในคู่นี้ครับ head to head ที่เคยพบกันมาครับเป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับทำได้ดีมากกว่าครับถึงแม้วันนี้จะออกไปเยือนก็ตามแต่ครับผู้ใหญ่ยังมองว่าวันนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกน่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากเย็นครับแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ไม่ไว้ใจสตุตการ์ดที่เล่นในบ้านตัวเองเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปสองมุมสองหน้าครับเราจะกินทั้งสองมุมสองหน้าด้านแรกให้ขึ้นดอวัสกอร์เต็มเวลาเก้าสิบนาทีครับรับรองน่าจะมีประตูเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอนครับอีกหนึ่งด้านครับให้ไปเชียร์ที่บาเยิร์นมิวนิกครับน่าจะข้ามกำแพงไม่ก็ยกเย้าเจ้ากันไปครับลุยครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับฟุตบอลตัวที่สี่ตัวสุดท้ายครับไปปิดท้ายในลาลิก้าลีกสเปนครับและอันเบติสวันนี้จะต้อนรับจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาครับความได้เปรียบในคู่นี้อยู่ฝั่งบาร์ซ่าแหละครับได้เปรียบอยู่ครึ่งช่วงตัวครับพี่น้องท่านครับสำหรับบอลในคู่นี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่สูสีดูดีกันเหลือเกินครับสำหรับบอลในคู่นี้ครับผู้ใหญ่บอกอย่างนี้ครับยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินครับฟอร์มเจ้าบ้านก็ดีฟอร์มผู้มาเยือนก็ดีครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับไปสองมุมสองหน้ากันอีกแล้วครับไปปลอดภัยไว้ก่อนครับอย่าไว้ใจทีมใดทีมหนึ่งครับในฟุตบอลคู่นี้ให้ขึ้นดอวัสกอร์เต็มเวลาเก้าสิบนาทีไปด้วยครับหนึ่งมุมหนึ่งด้าแล้วก็สุดท้ายแล้วครับถ้าจะมีผู้ชนะเหล็กกำแพงนี้ให้อยู่กับบาร์เซโลนาครับน่าจะหวานจ๋อยอร่อยดีสองมุมสองหน้าครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับบอลบ้านผู้ใหญ่ครับชัดเจนจริงใจไม่มีซับซ้อนอยู่แล้วครับได้บอกได้โดนบอกโดนครับพี่น้องท่านครับส่วนหน้าช่องครับก็เป็นเพียงแค่ออเดิร์ฟตัวเปิดหัวเท่านั้นแหละครับถ้าอยากได้มากกว่านี้ตัวจัดหนักเน้นๆครับคำเอาที่ในชุมชนกีฬาหมู่สิบนะครับรับรองอร่อยดีแน่นอนครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ครับขอให้เป็นค่ำคืนดีๆกับทุกท่านทุกคนครับดูฟุตบอลที่มีความสุขกันทั้งครอบครัวครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ